ขอถวายความเคารพ เจ้าอาวาสวัดสระเกศครับ ขอสวัสดีน้องสามเณรทุกๆรูป วันนี้ถือว่าเป็นการนิมนต์พระสามเณรวัดสระเกศ ในรอบหลายปี ที่ได้มีการนะครับ จึงมีปรารภว่าจะได้ให้พระสามเณรทุกรูป ได้รู้จักซึ่งกันและกันและได้กราบนิมนต์ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชเสนาภรณ์ ซึ่งผู้ที่ให้โอวาทและก็สามเณรก็จะได้รู้จักซึ่งกันและกัน แล้วก็จะได้พูดคุยกันว่าสามเณรแต่ละรูปมีหน้าที่ไปก็จะได้ถวายท่านเจ้าคุณพระราชเสนาภรณ์ได้ ให้คำแนะนำหรือให้โอวาทแก่พระสามเณร
ประมาณไหนนะ เอาประโยชน์ตนก่อนหรือเอาประโยชน์ส่วนรวมก่อนเนาะประโยชน์ส่วนรวมก่อน ประโยชน์ส่วนรวมก็คือ เข้ามาอยู่ในวัดสระเกศ ซึ่งภาคค่ำนั้นก็จะคอยทยอย ให้ความรู้ไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าให้วันเดียวกลัวว่าความรู้มันจะทะลัก ไม่อ้วนเหมือนกับอะไรนะ เราแปลธรรมบทเรื่องอะไรที่ว่ามีความรู้มากจะต้องเลย ทีนี้ในการทำจริงๆก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ก็มีภาระส่วนหลวงพ่อปัญญาท่านก็ จะทำอะไรไม่อ๋อวันที่ 23 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ 23 สิงหาที่เจ้าคุณ รัชกิจจาภรณ์ 5 ปีมั้ง หรือ 3 ปีนะ บางสกุล แม้แต่สมัยที่หลวงพ่อสมเด็จเองไปในงานต่างๆท่านก็บอกว่าลูกศิษย์ไปอันนี้ก็คือว่าไม่รู้จัก ไม่รู้กาละและไม่รู้เทศะ นะ หรือลูกศิษย์บางวัดไปพอของพระอาจารย์เลยนี่ก็ไม่ได้นะผ้าภูสายโยงเนี่ยจะเป็นด้ายสายสิญจน์โยงหรือผ้าภูสายแต่ถ้าจริงๆผมที่เป็น พระอาจารย์ก็ต้องยกผ้าภูสายโยงขึ้นอย่างนี้เพื่อจะให้ลูกศิษย์ล้วงเอา เครื่องไทยธรรมที่เขาถวายอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ผ้าปากนี่เราจะจับยังไง อะไรเรียกว่า นมพัดอะไรเรียกว่าต่ำกว่าตัวพัดประมาณกี่นิ้วอีกก็ต้องมาสอนกันอีก จับด้วยมือซ้ายแล้วก็มือขวาเราเนี่ยเหมือนเรารับผ้าประเคนใช่ไหม นี่สมมติว่าเป็นผ้ารับประเคนเวลาเรารับผ้าประเคนเราจับสองมืออย่างนี้นะสี่นิ้วเราช้อนเข้าไปนี่สี่นิ้วเราช้อนเข้าไปจับผ้ารับประเคนอย่างนี้ เวลาที่ ยกกีน้ำประเคนกีน้ำนี่นะมีไม้นั่นอ้วนก็ต้องเถียงอีกอาจารย์ถ้าแมวเล็กมันแค่นี้เองถ้าแมวก็ที่มันรู้เรื่องได้ไม่ใช่ว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์บอกว่าอย่างนั้นแมวตัวเล็กกับแมวตัวใหญ่นะครับมันเถียงไปไม่สิ้นสุดหรอกอ้วน เวลาเรา ก็สังเกตนะ อาจารย์